แกงแหนมใส่ผัก แกงแหนม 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 แกงผักปัง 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 อ้าว แซ่บเปิด แกงผักปังใส่แหนม จิ้นส้ม ส้มพอดี ต้องได้ใส่ส้มเลย แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ แซ่บแน่ๆ อ้าว แหนมเยอะเลย สี่ห่อ ป๊าด แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี เปรี้ยวแล้ว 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 นี่ก็นึ่งข้าว อุ่นข้าว เอ้า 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 อุ่นข้าว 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 อุ่นข้าวเย็น อุ่นข้าว อุ่นข้าว แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ลำขนาด ลำแต๊ลำว่า ทำกับข้าวให้คุณลูกวันพรุ่งนี้ นี่ แหนมเป็นชิ้นโตๆ เลย